เนื่องจากช่วงนี้โควิด สิบเก้า กำลังระบาด หากไม่จำเป็นควรงดออกจากบ้านนะครับ แต่หากจำเป็นจริงๆ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ และหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และเจลล้างมือนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Kofuku Studio
สวัสดีครับผม Kofuku Studio นะครับผม และตอนนี้คุณอยู่กับการที่ผมมาเปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มา cover หรือ มาเอ้ยก็ไม่โฟกัส วันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่กับการ cover หรือพากย์แต่อย่างใดนะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ย มาเปิดรูปสุ่มกับ ซี ดี ซิงเกิลที่ แปด ของ BNK48 นะครับผมมันก็คือ High Tension นั่นเองครับผม ซึ่ง วันนี้เนี่ยตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับผม ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคุณทำไมกูซื้อมาสามแผ่นเอง คือจะบอกว่า แม่ผมช็อตครับ <laughs> ก็คือตังค์ไม่มีครับ ใช่ครับผม คือแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ ผมซื้อมาสี่สิบห้าบาท บอกว่าเอ้าก็ซื้อมาสี่สิบห้าบาททำไม ไม่มีกำลังล่ะ บางคนเขาซื้อมาสิบแผ่นยี่สิบแผ่นก็มี คือจะบอกว่า วันนี้ผมไม่ได้มาแบบไม่ได้มาแบบเก็บสะสมจริงๆจังๆนะครับผมเหตุผลแรกก็คือหนึ่งอ่ะผม ไม่อยากจะได้ใบซ้ำมาแบบเยอะๆไง คือไม่อยากไม่ได้อยากได้ใบซ้ำเยอะๆแล้วก็แฟ้มกูไม่มีที่เก็บแล้ว แฟ้มไม่มีที่เก็บก็เลย ซื้อมาอ่ะสามแผ่นพอให้แบบเออพอมีหวังบ้าง เพราะว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะเคยเป็นนะตรงที่ว่าแบบเออเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยก็จะมันจะมีแพ็คเปิดไอเทมต่างๆใช่ไหมบางคนอ่ะซื้อไป ซื้อแบบเปิดไอเทมไปสิบอย่างอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ซ้ำมาประมาณ สามสี่ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะคุ้มใช่ไหม แล้วไอ้ที่ว่าซ้ำเนี่ยแม่งเกลืออีก ก็เลยซื้อมาสามแผ่นพอกับ music card นะครับผม แต่ music card ผมบางครั้งก็อาจจะซื้อมาไม่ทันแต่ก็ช่างไปเลยครับผมพอดีอยากสะสมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอะซื้อมาสามแผ่นก็เพราะว่า เอ่อผมอะ อยากจะแบบเก็บแค่นี้อยากจะเก็บแค่นี้จริงๆนะครับ อ่าแล้วก็แบบผมก็ไม่อยากจะ ไม่ได้อยากจะเอาแผ่นมาทำอะไรมากไงคือถ้าเกิดว่าผมเอามาขายก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจะเอามาขายก็ไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรืออะไรก็แล้วแต่แผ่นมันก็น่าจะเต็มบ้านใช่ไหมเออก็เลยซื้อมาแค่นี้พอนะครับผมเอาจริงตอนแรกว่าจะซื้อสี่แผ่นนั่นแหละแต่ว่าพอผมเห็นว่ามันแพงไปนะผมรวมกับค่าส่งนะค่าส่งสามสิบสองบาทนะครับผม ค่าส่งสามสิบสองบาทเออแต่ว่าคืออย่างน้อยมันก็ไม่แพงแต่ว่าแม่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทอะรวมอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทแต่ว่าค่าส่งอะแม่งบวกไป สามสิบสองบาทแม่งสองร้อยห้าบาทไอ อ่ะนั่นแหละครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเราเริ่มจากไหนก็ดีเอา music card ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะนี่ นี่ครับ music card นะครับผมอ่าให้พูดง่ายๆก็คือแพรวาสุธรรมพงษ์การ์ดนะครับผม music ไง ตลกไหมครับตลกไหมครับ ไม่ตลกเนาะ อ่ะ นี่ครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรก็มีบาร์โค้ดของ BNK สักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะก็เป็นซองแบบนี้มานะครับผมอ่ะเราลองฉีกดู นะครับผม โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้โห ฉีกซองแรกไม่ฉีกซองแรกไม่ขาดเหมือนตอน เหมือนตอนกูจะกินเลเลยบางบางซองกูฉีกแล้วมันขาดทันทีบางซองกูฉีกแล้วมันก็แบบนี้แหละ เออลองลองถ้างั้นลองดูอีกซองดิอ่ะซองนี้เหมือนกันนะครับผม ไม่นะ โอเคขออนุญาตเอากรรไกรมาก่อนนะครับ โอเคอ่ะ ได้กรรไกรมาแล้ว อ่ะ นี่ลองตัดดูนะครับผมเดี๋ยวต้องเช็คให้ชัวร์ เอาละ มันจะเหมือน ถุงยางไม่ได้ ถุงยางคือเขาฉีกแล้วมันฉีกได้เลย ถามว่าเคยลองเปล่าไม่ครับไม่ไม่เคยลองโอเคมาเรายังไม่คนดูเห็นนะครับผม นี่ปึ๊บ นี่ โอเคนี่เขา เขาบอกว่าให้ไป ให้ music card น่ะให้เอาไป ให้เอาไปนี่ขูดตรงนี้นะครับผมเหมือนหวยนะฮะเหมือนหวยญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> เลขโค้ดสิบหกหลักด้านหลังบัตรเอาไปกรอกใน แอป ไอ แอม โฟร์ตี้เอท นะครับผมสิ่งที่ได้รับคือ คือ BNK โฟร์ตี้เอท eight Single High Tension จำนวนหกเพลงนะครับผมอ่ะเราลองดูว่าผมจะได้ของใครเอ้ยหนึ่ง สองสาม อืมได้ของนายครับผมนี่รุ่นสองนะครับผมของนายนั่นเองนะครับผมอ่ะเผื่อใครไม่เห็น นี่เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสล่ะไม่โฟกัสพื้นหลังเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเออโอเค นี่ นะครับผมนี่นายน่ารัก อ่ะเรามาสู่คนที่สองนะครับผม นี่ลองตัดดูนะครับ ชอบเพลงประกอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับผม อ่าถ้าชอบกดไลค์นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ อ่าโอเค นี่ก็เหมือนกันนะครับ โอเค เอาละลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม อืม กุหลาบไฟครับผมได้ของเปี่ยม นะครับ อ่าคราวนี้โฟกัสได้ โฟกัสสิ อ่า โอเค นะครับ โอเค ขอถามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ชอบเพลงประกอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม ถ้าไลค์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะ เรามาถึงงานชิ้นโบแดงของเราแล้วนะครับผม ก็คือ ซี ดี High tension แล้วนะครับ อ่ะ เราคือเนื่องจากว่าผมซื้อมาสามแผ่นนะครับผม ก็เราจะ ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วกัน ก็คือ อ่ะดูรายละเอียดนะครับผม นี่ฮันน่าคุณ ซี อี โอ อย่างเท่เลยนะครับ รายละเอียด แล้วก็เพลงเนี่ย เพลงใน เพลงในซีดีนี้จะมีสามเพลงนะครับผม เพลงแรกจะเป็น High tension นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวที่บอกว่าสามเพลงเนี่ย เพราะว่า อีกสามเพลงที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นแบบ off vocal นะครับผม แต่มันก็คือเพลงเหมือนกันนะครับ ก็มี High tension ตัวดีดง แล้วก็ จากใจผู้สาวคนนี้นะครับ ของคุณโมบายนะครับผม ถ้าถ้าถามว่าเอาไม่พูดชื่อจริงเหรอ จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับผม แล้วก็ จะมาเปิดนะครับผม เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ เอ้ย เอ้ยใส่ภาพฟูวะมาดิสิ เอ้ยโอ้ยนึกถึงฟูวะ
人類の敵だ。一つ残らずぶっ潰す。
วอลกัน ฉันจะได้แปลงร่างเป็นแกแล้วนะ หยอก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 เอาละเปิดแล้วนะ เดี๋ยวนะ ต้องเปิดตรงไหนวะ เออ โอเค อุ้ย ขาสั่นด้วยนะตอนนี้ โอเค เอาละ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ดึงไม่ออก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็น นี่ เป็น photobook เป็น photobook ย่อมๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ก็เป็น เนื้อเพลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเพลง อย่างที่บอกนะครับผม อย่างที่บอกนะครับผม ตรงนี้จะมี ของ High tension กับ โดดีดง แล้วก็จากใจผู้สาวคนนี้นะครับ โอเค ขยับต่อ นี่ คือถ้าถามว่าเอ้ามึงจะเปิดปิดเปิดปิดแอร์ทำไมคำถามคำตอบก็คือเปลืองไฟครับ เปลืองไฟ ผมมาเปิดตอนกลางวันนะปกติกูจะเปิดตอนกลางคืนนะฮะ นี่แล้วก็โอเคเข้าเรื่องต่อนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็น นี่เป็นแผนผัง แผนผังพนักงานตรงนี้นะครับผม อ่ะ นี่ให้ดูเลยตรงนี้จะเป็นรูป ซี อี โอ นะครับผมนี่ โอ้ยไม่โฟกัสโอ้ย เป็นท่าน ซี อี โอ นะครับผมอ้าวเรเด้ แล้วก็ตรงนี้ก็หน้าปกนะครับผมเอาละ มาแล้วนะครับผม ขอให้ได้ปันทีเธอจะได้ปันปะวะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวยังก่อนมี ซี ดี อยู่นะครับผมเดี๋ยวขอซูมเอาก่อนนะครับ โอเคโอเคประมาณนี้แหละ ต้องดึงแบบระมัดระวังเพราะกูเคยแผ่นหักมาแล้วนะครับผม กูเคยแผ่นหักมาแล้วแผ่นแผ่นซีดีกูเคยหักมาแล้วแผ่นหนึ่งไม่ใช่แผ่น BNK นะ เอ้ย เอาเป็นว่า พลิกกลับด้านดีกว่า อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีตรงนี้ก็เป็น High tension นะครับ แล้วก็มาถึงผลผลงานชิ้นโบแดงนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องเปิด เอาละครับพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม อ่าได้ของมายูนั่นเองนะครับ นี่ได้ของมายูนะครับเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยมีอะไร อ๋อเอาไปลองเฉยๆนะครับ <laughs> เอาไปลองเฉยๆนี่ได้มายูน่ารักโอเคแล้วก็ แผ่นที่สองนะครับผมโอ๊ยปวดหลังมากเลยเนี่ย ปวดหลังมากๆเลยพอเปลี่ยนมุมเนี่ยไม่ไหวแล้ว เก้าอี้ผมก็เป็นเก้าอี้แบบนั่งแบบธรรมดาแหละ จะนั่งแต่ละทีก็ปกติก็นั่งหลังคอมมาโอ้ยร้อน เอ้ย คลิปนี้จะยาวเพราะแบบนี้แหละนะฮะ โอเค เรามาเปิดกัน นี่นี่ก็มีเหมือนเดิมนี่ก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม น่าจะน่าจะไม่เหมือนเดิมขอละขอปันทีเธอขอปันทีเธอขอสักที อ๋อรู้แล้วเหตุผลที่เขา เอากระดาษอันนี้มาวางเพราะว่าเขาไม่ให้เราแบบเขาไม่ให้เราส่องแสงวันนี้ไงเขาไม่ให้เราสะท้อนแสงวันนี้ไงเขาคือเขาต้องการจะเป็นความลับอ่ะโอเคหนึ่งสองสามปุ๊บ อืมได้จอนอครับผม อืม นี่รูปโคตรเท่เลย อ่าโอเค รูปที่สองผ่านไปนะครับผมมาเรามาที่รูปสุดท้ายนะครับ อ่าแล้วก็ อ่ะแผ่นสุดท้ายนะครับ จะได้ปันหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ยไม่นะกล้องแบตจะหมดแล้วไม่ เออ กล้องแบตจะหมดแล้ว โอเคขอหยุดขอหยุดกล้อง mirrorless ตรงนี้นะครับผม พอดีว่าเมื่อกี้กล้องแบตจะหมดแล้วนะครับผมก็เลยเอาไปชาร์จก่อน แล้วก็กลับมากับกล้องโทรศัพท์นะครับผมอ่ะ นี่เรามาเปิดกันนะครับผม อาจจะกล้องอาจจะแบบสีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ผมถ่ายด้วยโหมด ultra wide อยู่นะครับผมตอนนี้อ่ะนี่แผ่นด้านในก็เหมือนเดิมไส้ในก็เหมือนเดิมนะครับผมแผ่นซีดีก็เหมือนเดิม และมา จุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับ จะได้จอนอซ้ำหรือไม่หรือมายูซ้ำ นะครับ ปึ๊บโอเคปิดแผ่นเอาละ เฮ้ยเอาละ เจ้าพร้อมใช่ไหม หนึ่งสอง อืม เฮ้ยจีจี้เดอะสกาครับ นี่ได้ของจีจี้นะครับไปซูมซูมได้ไหมโอ้ซูมไม่ได้ฮะ นี่ได้ของจีจี้เดอะสกา <laughs> ถ้าถามว่าเอ้ยทำไมจีจี้เดอะสกาเพราะว่า ถ้าใครดูช่องเดอะสกา บี เอ็น เค นะครับผมจีจี้ออกบ่อยเหลือเกินนะครับ อ่ะโอเคนี่แหละครับนี่คือ ห้าใบที่เราได้มานะครับ นี่เดี๋ยวกันไกล นี่นี่คือห้าใบที่เราได้มานะครับ เป็น music card อุ้ย เป็น music card เปี่ยมกับนายสองใบแล้วก็เป็น รูปสุ่มเป็นมายู จีจี้แล้วก็เจนิสนะครับผม
และแล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับ การเปิดรูปสุ่ม BNK สี่สิบแปด ซิงเกิลที่แปด High Tension และ Music Card High Tension นะ ก็อยากจะบอกว่าติดตามช่อง Kofuku Studio ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงเขาด้วยเพลงเขาสนุกมากๆเลย เอาละตอนนี้กูอยู่ในหนังจีนหรือโทคุซัตสึวะเนี่ยโอ้ยบังมายูเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและอย่าลืม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์เยอะๆด้วย โอเคไปจริงๆแล้วสวัสดีทุกคนนะ เฮ้ยเลวร้ายสุดๆเลยไม่ได้ปั่นเลวร้ายสุดๆเลย